สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำซอสบะหมี่ดำนะคะ หรือซอสถั่วดำทำ jajangmyeon ของเกาหลีนะคะ จริงๆแล้วซอสถั่วดำ jajangmyeon นี้เป็นของคนจีนนะคะ ที่อพยพไปอยู่อินชอน คนจีนเป็นคนริเริ่มคิดเมนูนี้ขึ้นมานะคะ โอเค เรานำถั่วดำที่แช่ไว้ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง หรือจะให้ดีต้องแช่ทิ้งไว้ หนึ่ง คืนเลยนะคะ ถึงจะดี แล้วก็นำไปต้ม พอต้มเสร็จแล้วประมาณ สองสาม ชั่วโมงมันนิ่มๆ มันเริ่มละเอียดแล้วก็เอามาล้างน้ำออกค่ะ และขั้นตอนต่อไปนี้ก็คือเราจะต้องเตรียมขิงหั่นแว่นกระเทียม หัวหอมใหญ่ แล้วก็พริกแห้งนะคะ เอามาเจียวให้หอมค่ะ เจียวโดยใช้ไฟอ่อนนะคะ พอเหลืองสักพักเราก็เอาออกนะคะ นี่จะเจียวขิงก่อน เพราะว่าขิงจะสุกยากกว่า และต่อมาก็จะใส่กระเทียมกับหัวหอมก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆเหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆเจียวไปให้เหลืองหอมออกมา พริกอย่าเพิ่งใส่ไปนะคะ เพราะว่าพริกมันจะสุกง่ายกว่า แล้วก็มันจะทำให้ไหม้ถ้าใส่ลงไปพร้อมกัน พริกจะใส่ไปลำดับสุดท้ายเลยค่ะ ถ้าหัวหอมกับกระเทียมเหลืองได้ที่แล้วก็ค่อยใส่พริกลงไปค่ะ หรือใครจะเป็นแบบสเต็ปแบบเออเจียวขิงก่อน เจียวกระเทียมก่อน เจียวหอมก่อน ก็แล้วแต่เลยนะคะ แล้วก็ถั่วที่เราต้มเสร็จแล้วเราจะเอามาปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ถ้าปั่นแล้วมันหนืดๆ เพื่อนๆสามารถเติมน้ำเลยลงไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เราจะใส่น้ำมันเจียวที่เราเจียวหัวหอมอะไรเสร็จลงไปแล้ว ใส่พวกเครื่องเทศที่เราเจียวเสร็จแล้วใส่ลงไปปั่นด้วยพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวเครื่องปรุงจะใส่ลงให้ดูเลยนะคะ รายละเอียดเครื่องปรุงที่ใส่ลงใน การเจียวถั่วดำนี้นะคะ ค่อยๆเจียวไปจนแบบกวนไปจนแห้งนะคะ จนแบบเออหนืดๆแล้วถึงจะใช้ได้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมว่าสีมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ พอเราทำหนืดๆได้ที่เราก็เก็บใส่ภาชนะได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ รับรองว่าอร่อยชัวร์ครั้งแรกเลยนะคะที่ทำเดี๋ยวแน่นอนว่าพอเราทำเสร็จแล้วเราก็ต้องเอามาทดลองกินก่อนนะคะ ว่ามันเป็นยังไงมันใช้ได้ไหมอะไรเงี้ย สรุปว่าผ่านอยู่นะคะ โอเคอยู่นะคะ เป็นครั้งแรกที่เราทำมันก็รายละเอียดยังไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ